สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม ผ้าไหมยกดอกพริกไทยห้าตะกอนะคะ เป็นผ้าตัดเสื้อนะคะพี่ๆขา ตัวนี้นะคะหนึ่งเมตร ราคาหกร้อยบาทนะคะหนึ่งเมตรราคาหกร้อยบาทนะคะ มีหลายสีค่ะพี่ๆไม่ว่าจะเป็น สีขาว สีครีม สีเหลือง สีแดงนะคะ สีชมพูนะคะ มีหลากสี มีสีม่วงด้วยนะคะ เอามาให้พี่ๆชมกันนะคะ อันนี้สีม่วงนะคะพี่ๆขาสีม่วง พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อยากชมเป็นภาพนิ่งนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ขอบพระคุณนะคะพี่ๆขาขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ